สวัสดีค่ะ อธิภาเจริญบัณฑิตนะคะ ชื่อเล่นชื่อนีน่าค่ะ สอบเข้าได้ที่หนึ่งศิลป์ภาษาฝรั่งเศสค่ะ วิธีการเตรียมตัวนะคะ คือเราเริ่มเตรียมตัวประมาณ หนึ่ง ปีค่ะ เวลาทั้งหมด หนึ่ง ปี ก็คือช่วงแรกๆก็จะค่อยๆเก็บเนื้อหามาเรื่อยๆ แต่ว่าเราก็จะแทรกการทำโจทย์ไปเป็นระยะ เพราะว่าถ้าเก็บเนื้อหาอย่างเดียวจะรู้สึกว่าเบื่อค่ะ แล้วการทำโจทย์ไปเรื่อยๆ เราจะได้เห็นพัฒนาการตัวเองด้วยค่ะ ส่วนในช่วงหลังๆนะคะ เราก็จะเน้นการทำโจทย์ให้มากขึ้น แล้วก็คอยดูว่าเวลาทำโจทย์ เราผิดจุดไหนบ้าง แล้วก็ไปอ่านอุดรูรั่วของตัวเองค่ะ หนึ่งวันก่อนสอบนะคะ พี่ก็จะมองภาพรวมของเนื้อหาทั้งหมดค่ะ แล้วก็อ่านเท่าที่ตัวเองไหว ถ้าเกิดรู้ตัวว่าแบบไม่ไหวแล้ว หรืออ่านยังไงก็ไม่เข้าใจแล้วมันตื่นเต้น ก็พอเลยค่ะ พักนะคะ ที่สำคัญอย่านอนดึกนะคะ รีบๆนอนค่ะ เออวาร์ปนะคะ N I N A underscore A T P A ค่ะ ไปฟอลกันได้นะคะ มีอะไรสงสัยก็ทักไปถามได้เลยค่ะ ก็อยากฝากถึงน้องๆที่กำลังเตรียมตัวอ่านหนังสืออยู่ตอนนี้นะคะ ให้ทุกคนตั้งใจอ่านหนังสือ อย่าย่อท้อนะคะ แล้วก็พี่ๆจะรอเจอน้องอยู่ที่เตรียมนะคะ เชื่อว่าน้องทำได้ค่ะ